สวัสดีครับ ก็อยู่กับวันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันนี้ก็ รถพี่ พี่อะไรเอ่ย พี่แจ้นะครับ พี่แจ้ก็ พี่ต่อ เอ็ม พี เอส นะครับ แนะนำมาให้ติดตั้งตัวตัว เอ็ม อาร์ ซี ซี Stop and Go แล้วก็ตัว กระจกพับออโต้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกระจกพับออโต้กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูฟังก์ชันก่อนนะครับ ปกติแล้วนะครับ พอเรา เอ่อยังไม่ติดตั้งเนี่ย ตัวนี้มันจะออโต้แค่บานเดียวนะครับ พอเราติดตั้งแล้วมันจะออโต้หมดสี่บานเลย นะครับ ทุกบานจะเป็นออโต้หมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็มาพร้อมระบบ Jam Protection นะครับ นี่นะฮะ มันก็จะกันหนีบให้ในตัวนะครับ อ่า มาถูกมาถึงไอตัว main function main function นะครับ ก็คือเวลากดล็อกครับ กระจกมันจะพับนะครับ กระจกที่ลืมปิดครับ มันจะปิดให้อัตโนมัติเลย บานไหนลืมปิดอย่างเงี้ย อ่า บานนู้น เนี่ย มันก็จะปิดให้อัตโนมัติ เสร็จแล้วถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะแง้มกระจกนะครับ เวลาจอดตากแดด ให้เรากดล็อก ปลดล็อก ล็อกครับ มันจะแง้มให้ นะฮะ ถ้าใครมีกันสาดมันก็จะอยู่ในกันสาดพอดี ก็คือมองไม่เห็นนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ลดหมดเลยนะครับ กดลงขึ้นลงครับ จะลดหมดเลยฮะ อ่า นี่ครับ เอาไว้เวลาออกมาจากร้านอาหารก็กดระบายอากาศมารอเลย พอเราจะปิดก็กดขึ้นขึ้นครับ หรือว่าล็อกล็อก ตัวนี้ครับงานติดตั้งก็ไม่ต้องตัดต่อสายไฟครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปชมคลิปต่อไปตัว Stop and Go กันครับ